ต่อไปตรงนี้จะเป็นวัดนะครับ ด้านหน้าวัดจะเป็นอย่างนี้เลย ตึกวัดสวยมาก นั่นก็เป็นประธานวัดนะครับกำลังดำเนินการติดต่อเรื่อง หลวงอาพยอมพามาสำรวจวัดนะครับ วัดใหม่ที่จะย้ายมาอยู่ นี่คือบริเวณวัด <laughs> ต่อไปในอนาคต ตึกเก่าๆแต่พอย้ายมาอยู่แล้วก็จะทำใหม่ สวัสดีครับพี่พิชัน
นี่เหรอคนนี้เหรอบอกทาง
ไม่ใช่ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย นี่คือบริเวณภายในกำลังแต่งเติม
เอาไว้ตัว
ลักษณะภายในตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ ที่นี่มันเป็นอะไรเหรอครับ มันเคยเป็นอะไรเหรอครับเนี่ย
เป็นโรงพยาบาล
โรงงาน
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
อย่า
สมัยไหนอะครับ
ผีร้ายเลย
โอ้อย่างนี้เชิญรายการล่าท้าผีมาได้เลย อ่ะพี่วิเชียรทำพิธีหน่อยเร็ว
ไหนประสาน
ไม่ใช่ พี่วสันต์ทำพิธีหน่อยครับ ถ่ายไปถ่ายมา ติดวิญญาณครับ ล่าท้าผี
ต้องไปดูตึกใหญ่ถึงจะ
ครับ อย่างนี้ต้องจุดธูปอัญเชิญมาไหมครับ ล่าท้าผี
ไม่ต้อง มาเอง
ล่า
ผมว่าก็คิดเบิ่งหม้องนี้มันสิสร้างได้หม้องใด
ที่นี่เคยเป็นอดีตโรงพยาบาลเก่านะครับ รายการล่าท้าผีครับทำไมไม่มาถ่ายตรงนี้บ้างเนี่ย ฮะ
ดีหรือเปล่า
ดี อ๋อเยี่ยวอยู่เหรอครับ อ๋อ ยิงกระต่ายทำไมไม่บอก บริเวณจากตรงนี้ถึงตรงไหนเนี่ย ความกว้าง อู้ โอ้ยมีป้ายนี้ด้วยอ่ะสุดยอดเลย
Aber nicht bei Yuma. Yuma ist noch klein. Komm, wir gehen gleich mal.
โอ้ Guter Papa Family Man
Hallo.
ไม่เห็นมาม่าของเขาเลยอ่ะไม่เห็นพาคู่กลับมาเลย
Ja.
Sind ganz alte Häuser.
Ja.
เดี๋ยว โอ้ เอเวอเรสต์แบ็ก
Da ist der Haus.
Oh, Mount Everest. Jetzt kannst du klettern.
โอ้ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะมาสลักรูป
Ivan!
เฮ้ยอเล็กซ์โคโนฮะ
แต่พังลงเนี่ยก็สนุก
ความกว้างเท่าไหร่ครับ
3 ไร่
13 ไร่ครับ อย่างนี้จัดเต็มครับ พาสำรวจพาแนะนำหน่อยได้ไหมครับ เอาเลยครับบรรยายหน่อยครับ จะได้แบบบอกคนทางเมืองไทยได้
เอาเลย ไม่ ไม่มีคำบรรยาย <laughs> นี่
เอาก็ในเป็นไกด์ไง
เหรอ
แนะนำหน่อยว่าตรงนี้จะทำอะไรยังไงตรงไหน
ก็อันนี้มันก็เป็นโรงพยาบาลเก่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงนี้ตัวนี้ก็จะเป็นโบสถ์ ที่จะสร้างใหม่
โอ้โห
แปลนมาจากสวิตเนี่ยแปลนที่อยู่กับหลวงอา
ครับ
ยังคือตลาด
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
จะเหมือนเมืองไทยเลยเหรอ
ครับ แล้ว
หนึ่งในยุโรปที่นี่เองที่ของเราเนี่ย
โอ้โหสุดยอด สมแล้วที่ชื่อว่าวัดพุทธวิหาร
มีอะไร มาช่วยกันนะ
ครับ
นี่
นี่บ้านผม
โบสถ์ใหญ่อยู่นี่ โบสถ์แปลนมาจากสวิตนะ
โอ้โห ทำไมไม่เอาวัดราชโอรสมา พี่วสันต์ พี่วสันต์ น่าจะเอาวัดราชโอรสนะ
ไม่
มาจำลองไว้ที่นี่เลย
จากสวิตวัดสมเด็จนะที่ว่าใหญ่ที่ว่าสวย
โอ้ ครับ Hey Siegfried, erzähl mal bitte, was du fühlst. Na, mach mal bitte. Ganz kurz.
Die wird alles wegmachen hier.
Vorsicht, dein Finger hier, ja.
Ne?
โย
มีแต่เอาก้อนหินอย่างเดียว
รายการล่าท้าผีครับวันนี้เราจะมาล่าผี
ตามหลังกับของเขาเนี่ย
คืนนี้เราจะมาตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าผีเฮี้ยนมากเลย เนี่ยโรงพยาบาลสมัยฮิตเลอร์ จบละขี้เกียจ <laughs> สร้างกัน เออ Guter Papa
Oh Mann, ey, voll Schuh mit Dreck da drinne.
เอ อ
Oh mein Gott, ey.
เดี๋ยวไปเยี่ยวก่อนได้ปะ ถ่ายให้ด้วยนะ
Alter, nicht so doll dreckig machen, die Schuhe. Der Dreck drinne in den Schuh.
โอ้มีการ คนหล่อนะทำไงก็หล่อไปหมดแล้วเนาะ ฮัลโหลฮาซี เฮ้ย โอ้โหกว้างอ่ะ ครบเลยอ่ะโอ้โหสุดยอด